วันนี้ครับก็อยู่ที่สำนักงานของกิ่งทองประโยคนะครับ มาทำบุญนะครับ แล้วก็มารับสินค้าไปให้เกษตรกรที่ได้สั่งผลิตภัณฑ์ของเราไว้นะครับตามดูครับ
เปิดใหม่อีกรอบอะค่ะ
นี่นะครับก็เป็น
เสียงดัง
ผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรสั่งไว้นะครับ
ไม่พูดเบาจังทำไมพูดเบา
เสียงดังดัง
นี่
เออพี่เปิดทาง
แล้วก็มีเทนเดอร์
เปิดเปิดทาง
มีแก้ว
ไม่น่ากลัวใครนะ
มีวิก ในกระสอบเลสลาวาเรามีอะไรบ้างนะครับนี่นะครับ
สีอ่ะ
ในกระสอบแร่เลสลาวาจะมีแร่ทั้งหมด
โน่น
นี่นะครับเป็นแร่เป็นแร่แท้นะครับที่เกษตรกรเอาไปใช้แล้วเห็นผลนะครับ
แกงไว้ข้างนอกเลยสองถุงอะไรแม่แกงแกง หนู
อันนี้ก็จะเป็น
นู่น เอาไว้ข้างนอกให้สองถุง
กิ่งแก้วสูตรสองอันนี้สารนำทางได้ของเรานะครับ
ที่ทางร้านอ่ะ
นี่นะครับ
โอ้แม่
ก็เป็นเครื่องหมายการค้าของ
แม่ไปกิน
มีแล้ว
บริษัทกิ่งทองประโยชน์นะครับนี่
แม่ไปละ
ของเรามีจริงเกษตรกรท่านใดนะครับที่มีปัญหา
แม่ต้อง กลับวันที่
เกี่ยวกับ
หลังวันเกิดน้องทาม
ปลูกพืช
อ๋อ
ได้ผลไม่ดีนะครับ
จะไปเที่ยวกับน้องทามก่อน
ดินเสียดินเป็นกรดนะครับ
อ๋อ
เราแก้ปัญหาให้ได้นะครับเพราะว่า
ผลไม้อีก
เรลาวาช่วยได้จริง ครับผม